กลับมากันต่อนะคะในเบรกที่สองของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะ เอ็น เค มีสารสกัดจากธรรมชาติที่จะดูแลเซลล์ของคุณให้กลับมาแข็งแรงและก็ฟื้นฟูเซลล์ของคุณให้กลับมาแข็งแรงนะคะสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายนะคะ เอ็น เค ตัวนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติคือพลูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคะที่จะไปช่วยยับยั้งเซลล์ร้ายต่างๆที่จะเข้าไปก้ำกลายในร่างกายของเรานะคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาหนึ่งกระปุกหนึ่งกล่องเนี่ยมีหกสิบแคปซูลนะคะทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่อง ห้าพัน บาทไม่ขายขายเพียง สี่พันห้าร้อย บาทนะคะสนใจสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ พลอยพลอยพันธ์นะฮะอดีตภรรยาของปีเตอร์คอปดาเรนโดนะคะไม่ปิดเปิดตัวรักใหม่ถ่ายรูปร่วมเฟรมกับลูกๆเรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่าหลังสาวสวยมากความสามารถอย่างน้องพลอยนะคะพลอยพันธ์นะคะปิดฉากรักกับอดีตสามีเป็นนักร้องร็อกชื่อดังปีเตอร์คอปเนี่ยนะคะทำให้เขาบอกว่าทำหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับลูกๆทั้งหมดเนี่ยนะแล้วก็เธอก็เป็นแอร์ด้วยนะคะแล้วก็โสดมาตลอดเลยนะคะล่าสุดนะคะกลับมาโสดสดใสหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งนะคะหลังเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปนะคะเปิดตัวรักครั้งใหม่ที่ควงคู่เขาบอกว่าเที่ยวกันสุดหวานเลยแถมล่าสุดในวันคริสต์มาสที่ผ่านมาด้วยนะคะสาวพลอยก็ได้โพสต์ภาพนะคะพร้อมหน้าพร้อมตากับลูกๆกับหนุ่มคนใหม่ร่วมเฟรมพร้อมแคปชั่นว่าไม่ปิดแต่ก็ไม่เปิดหมอดูทักไว้นะคะอืมนะคะอ่ะ เขายังสวยอยู่นะ ยังสวยอยู่นะคะก็ขอแสดงความยินดีนะหน้าตาน่ารักเชียร์นะคะมาอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับดีเจคุณพ่อลูกหนึ่งนะคะเพชรจ้านะคะลั่นเชื่ออ่ะเขาบอกว่าเชื่อมากลูกชายที่สุดที่รักเลยคือกุมารทองกับชาติมาเกิดนะคะดีนะมึงที่บอกว่าลูกมึงเป็นแค่กุมารทองอีเพชรมึงไม่บอกลูกมึงเป็น <laughs> เป็นพญานงพญานาคนะ ยิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูสำหรับนะคะน้องไทก้านะคะลูกชายสุดรักสุดหวงของนิวเคลียร์และนิวเคลียร์หรรษาแล้วก็ดีเจเพชรจ้าเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักพัฒนาการของน้องไทก้าอยู่บ่อยๆนะคะผ่านโลกโซเชียลนั่นเองนะคะซึ่งล่าสุดในรายการทัวร์มาลงเนี่ยนะคะก็มีแขกรับเชิญก็คือหมอบีนะคะพูดสื่อวิญญาณนั่นเองนะคะเป็นทูตสื่อวิญญาณนะคะโดยมีบางช่วงบางตอนเนี่ยนิกกี้นะคะหนึ่งในพิธีกรก็ถามว่าทำไมต้องถวายน้ำแดงให้กับกุมารทองหมอบีก็กล่าวว่าอธิบายโดยใช้คำรวมๆว่าเป็นวัตถุวัตถุมงคลหรือไม่วัตถุมงคลไม่ต่างจากเครื่องรางของขลังการสร้างกุมารโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่ได้เอาวิญญาณคนมาใส่นะครับอืมจริงๆแล้วกุมารทองกับน้ำแดงไม่เกี่ยวกันเลยนะเออนะคะดีเจเพชรจ้าก็เป็นหนึ่งในพิธีกรที่ได้กล่าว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 ถึงว่าตนนั้นเนี่ยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อว่าลูกตนเนี่ยเป็นกุมารทองกับชาติมาเกิดหมอบีกล่าวต่อไปว่าเสริมว่าไม่ผิดแต่ก็ไม่ใช่ตนที่ไม่เชื่อแต่ต้องเข้าใจว่ามันคืออะไรนะคะคุณผู้ชมขานะคะ กุมารทองมันก็เป็นความเชื่อของคนไทยนะคะใครจะเชื่อก็เชื่อใครจะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแล้วแต่คนนะคะส่วนเรื่องของน้ำแดงเนี่ยมันมีมันมีเรื่องเล่า มันมีเรื่องเล่ามาอยู่แล้วว่ามันเกิดจากอะไรทำไมถึงต้องใช้น้ำแดงนะคะเคยจำได้แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณเลยมันกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าเขาต้องช่วยชีวิตคนในตอนนั้นให้ได้มากที่สุดเขาก็เลยต้องใช้น้ำแดงล้างถนนนะคะ วันนั้นพี่เต๋าฟังของอ่าพี่ พิธีกรรายการอาหารจัดรายการวิทยุนะคะกับพี่อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นนักข่าวท่านอาวุโสเขาก็ถามว่าน้ำแดงเกี่ยวอะไรกับกุมารทองหรือว่าเกี่ยวอะไรกับของขลังเขาบอกไม่เกี่ยวกันนะคะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วย เอ็น เค นะคะมีภูเขาและก็เคอร์ซิตินทำให้เซลล์ของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเหมาะสำหรับใครคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายนะคะใครที่ป่วยบ่อยมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายสามารถทาน เอ็น เค ได้หนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลนะคะทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะซื้อสองกล่อง ห้าพัน บาทไม่ขายขายเพียง สี่พันห้าร้อย บาท ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ